โอ้ยละน้อง ละฟ้าเอ้ยฟ้า ห้อง คำ ละฟ้าเอ้ยน้องฟ้าห้องคำเมืองร้อยเอ็ดสารคาม บ่ระบือฮอดบ้าน เมืองไผ คุณแม่เอ้ยเทศกาลปีใหม่ เทศกาลปีใหม่ เวียนมาครบรอบแล้วไพบูลย์น้อย สีสงพร ไพบูลย์น้อย สีสงพร ก่อนเดินนาย เป็นน้อง โอ้ยละนะ โปรดฟังเด้อทุกท่านผมสิอ่านพรทิพย์ ปีเก่าเลยไกลนี้ปีใหม่มาแทนไว้ขอให้ไทยเฮานั้นยืนยงตลอดสัว องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมิ่งขวัญรม เก่ากษัตริย์เฮาดอกเผาเขาไทย พร้อมสมเด็จพระบรมราชินีนาถไทยผู้เป็นใหญ่ของไทยพอง พระองค์ทรงคุ้มครองโปรดปานน้อชาวบ้าน ขอจงทรงพระเกษมสำราญ พระชนยืนยาวมันพันปีอะไรลายพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ถวายพรโนเสสองพระองค์เจ้า จง เจริญพระองค์เจ้า จง เจริญ ไอ้น้อง โอ้ ยละนะ ขอธุลีน้อมเก้าหล่นกระบอมจอมไทยเสด็จไปทางใดยาสมีไพตอง สองพระองค์ทรงสร้างหอปรางพระที่นั่งเสวยราชบัลลังก์พร้อมด้วยราชวงศ์ และวงศานุวงศ์ทรงสถิตอยู่ยัง เจริญ ขึ้นสู่ พระองค์ บัดนี้หันด้วยคมมากับไปรัฐบาล ทั้งทหารพลเรือนตำรวจไทยผู้ใจกล้าอยู่แนวหลังอยู่แนวหน้าขออวยพรให้ปีใหม่ เด้อท่านเด้อให้มีโชคให้มีชัยนึกสิ่งใดข้างใด สมดังปรารถนาท่านสจ ท่านสสพร้อมปวงชนไฟฟ้า ประชาราชพลกร ขออวยพรให้มีสุขทุกคนเด้อลุงป่านี่เป็นพรของข้าไพบุญลำรอง เอวปีใหม่มาหอดแล้วให้ยืนมันคู่สู่คน พวกพ่อตู้แม่สนปู่ย่ายาป่าลานด้วยแม่เด้อ พวกพ่อตู้แม่สนปู่ย่ายาป่าลานฟังลำแล้วให้อายุยืนยาวนาน ยาวนาน เที่ยงสังให้ถึงรอยให้สมกับพรคอยไว้ใช้ให้พวกท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไพบูลย์หน่อยสีสมพร อย่ามีความเดือดร้อนทั้งผู้ซอยสารวัตรแพทย์ประจำตำบลผู้ทรงคุณวุฒิตลอดถึงสมาชิกสภาตำบลสู่คนละเรือทานให้มีงานไหลเข้าตำบลเจ้าแม่นอัน มีโครงการอีหยังให้ได้ทุกหมู่บ้าน ดอกงานสร้างพัฒนาให้มีความก้าวหน้าลาภยศสรรเสริญปีใหม่มาให้มีเงิน มีเงิน ถูกหวยเด้อรวยแบ่ง เฮ็ดให้แตงเฮ็ดให้อ้อยมันปอกให้ได้ค่าผู้เฮ็ดนาก็ได้ เขาเหลือเราจะอังสังผู้ที่ไปรับจ้าง อยู่เมืองนอกอยู่เมืองนาไปซาอุไปริเบียมาเลเซียไปอิรักตลอดสิงคโปร์ด้วยผมขออวยพรให้เจ้าไทยเจ้าทุกท่าน ผู้ที่ไปทำงาน ให้เงินเดือนแลนขึ้น เอาเงินล้าน ลูกส่งให้เมียไม่รุ่นสาวเบาเสือกำลังสูตรกำลังเรียน จบสั้นปวส จบสั้นปวช และปริญญานั้น เรียนจบมาตามขัน ให้มีงานเด้อน้อง พี่ ให้ได้งานดีดี เงินเดือนสูงอีกด้วย ให้ ร่ำรวยเนาะทุกท่านมีเงินล้านอัน กระเป๋า สู่คน เด้อ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ละนะ